สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ จะเป็นกล้องของแบรนด์ Vector Optics นะครับ เป็นเป็นกล้อง Red Dot ยิงเร็วนะครับนะครับ ของ Maverick นะครับ ไอรุ่นนี้นะฮะ สามารถติดได้ทั้งปืนสั้นปืนยาวนะครับ ปืนสั้นขนาดมีรางขนาด ยี่สิบ มิลนะ เนี่ยสวยงามนะฮะ ตัวนี้เขาจะมีไฟสีเดียวคือสีแดงนะครับ ปรับความเข้มได้สิบเอ็ดระดับ ขนาดหน้าเลนส์เขาเนี่ย ยี่สิบสองมิลนะครับ ตัวนี้จะมีรังผึ้งนะฮะ นี่รังผึ้งกรองแสงนะครับ เนี่ยแถมให้นะครับ ไฟก็จะมีสีเดียว สีแดงนะฮะ ปรับได้ปรับความเข้มได้สิบเอ็ดระดับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับสูงต่ำ ตัวนี้เป็นตัวปรับซ้ายขวา หมุนฝาครอบออกนะฮะ ตรงฝาครอบนี้เขาจะมีตัวหมุนเลยนะฮะ เนี่ยตรงฝาครอบเนี่ยสามารถหมุนปรับได้เลยนะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับซ้ายขวา ปรับเหมือนกันนะฮะนะครับ หมุนได้เลยนะปรับหมุนได้เลย อันนี้ก็เป็นตัวปรับซ้ายขวานะครับสวยงามนะครับสำหรับ Red Dot ชุดนี้นะฮะนะครับสามารถรับแรงรีคอยได้นะครับ ขนาดลูกนะฮะ จุดสองสองสามนะครับ จุดสามศูนย์แปด เจ็ดจุดหกสองนะครับ ก็จุดสามศูนย์ศูนย์หก จุดสามศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู ไอ นะครับ N นะฮะ แล้วก็ลูกเก้ามม ลูกจุดสี่ห้านะครับ แล้วลูกจุดสองสองนะครับ ก็ถ้าลูกซองตั้งแต่เบอร์ยี่สิบถึงเบอร์สิบสองเลยนะครับนะครับ สินค้าประกันศูนย์ให้หนึ่งปีนะครับ สินค้าเนี่ยมีรับประกันหนึ่งปีนะครับ ประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับนะครับ เดี๋ยวดูเส้นเลนเขานะครับ สู้เลนเขาเป็นแบบจุดแดงนะฮะนี่เห็นไหม ก็ปรับความเข้มได้เอาตามชอบนะตั้งแต่ถึงหนึ่งถึงหนึ่งถึงสิบเอ็ดเลยนะฮะความเข้ม นะเห็นไหมฮะ ตัวนี้เลนเขาจะใสมากใช้งานในที่แจ้งฮะ นี่ครับ นะไปได้ทั้งสิบเอ็ดระดับนะความเข้มนะครับ นี่สวยงามนะฮะ รางก็จะมีแถมให้สองชุด นะครับมีรางแบบสูงแบบปลดเร็วนะฮะหนึ่งตัว แล้วรางต่ำขนาดสิบเอ็ดเอ้ยยี่สิบมิลนะครับหนึ่งตัวรางก็จะมีแถมให้สองชุดนะครับชุดนี้นะฮะ แล้วก็จะมีฝาครอบ นะฝาครอบหนึ่งชุดนะครับ นะครับ แล้วก็ฐานเนี่ย ฐานนี่แถมให้สองก้อนนะยี่ห้อ Panasonic นะครับ แล้วก็ปากแก L พร้อมไขควงนะฮะหนึ่งชุด รับประกันสินค้า สินค้าเนี่ยมีรับประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับ ติดได้ทั้งปืนสั้นปืนยาวนะครับ นะครับ ตัวนี้น้ำหนักเขาจะเบามากเลยนะฮะน้ำหนักเขาอยู่ที่ ร้อยแปดสิบกรัมเองนะฮะความกว้างก็สี่สิบห้าความกว้างก็ สี่จุดห้า ซีเอ็ม เอ้ย สี่จุดห้า มิลลิเมตรนะครับความสูงก็สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเองนะครับความสูงของเขานะครับ รางก็ใช้ได้สองขนาดตามที่แจ้งไปนั้นนะฮะ สำหรับราคาเขานะครับ ราคานะครับ Red Dot นะครับ Vector Optics นะครับ ของ Maverick นะครับ นะครับราคาก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ รายละเอียดนะครับนะครับของตัวสินค้าก็สามารถเข้าไปรับชมนะฮะ ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับนะครับ นะครับแล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ทางร้านเราก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้ลูกค้ารับชมเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ